เรียบร้อยครับ ส่งงานครับกับเจ้า MU-X สองพันยี่สิบเอ็ด ด้านหลังผมนี่ครับ เดี๋ยวผมลองโดดดู ว่ามันดูดไหม เนี่ยแล้วเขาเปลี่ยนเลนด้วย โอเคเลยนะ คือแบบทีเดียวอยู่อะนะ คือถ้าเทียบกับโช้คเดิมเนี่ย มันดีกว่าเดิมเนี่ยโหแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ดีกว่าเดิมเยอะ สวัสดีครับพบกับผมนนท์ Auto Glam ครับ วันนี้ครับอยู่กับผมนนท์ร้าน Auto Glam ร้านแต่งรถอยุธยาครับ เป็นร้านแต่งรถครบวงจรครับ คิดถึงร้านแต่งรถอยุธยานึกถึงร้าน Auto Glam ครับ วันนี้ครับด้านหลังผมนี่ MU-X ออกศูนย์ครับ เป็นลูกค้าเก่าครับ ออกศูนย์ป้ายแดงคันแรกมาคันที่สองออกมาอีกจัดชุดใหญ่กับเราครับ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวไปรับชมเลยครับว่าวันนี้ลูกค้ามาจัดอะไรกันบ้างครับ ลูกค้าเลือกจากล้อจากทางค่ายพี่หนุ่มเม้งครับ ที สามสิบเจ็ด เอส ยู วี หยอดแดงสีดำสเปคกว้าง เก้า ออฟเซ็ต ศูนย์ นะครับสำหรับตัวนี้ใส่กับ เอส ยู วี ไม่ล้นแน่นอนครับ เป็นล้อน้ำหนักเบาครับ รุ่นใหม่จากทางค่ายพี่หนุ่มเม้งนะครับ ราคาย่อมเยาก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ รัดกับยางครับ เป็นยางราคาพิเศษเหมือนกัน เป็นตัว Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการราคางบไม่เกินแสนตัวนี้แนะนำครับ ล้อดียางดีแล้วก็จัดช่วงล่างเพิ่มเติมครับ เป็นตัว Profender Queen Series ครับ ต้องย้ำก่อนครับ ลูกค้าคันนี้โจทย์ต้องการแค่ว่าอยากได้ทรงสวย ผมก็เลยแนะนำว่าทรงสวยอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องขับดีด้วย ก็เลยแนะนำเป็นตัว Profender Queen Series ตัวนี้ครับ หน้าปรับ สิบหก ระดับ หลัง Monotube ปรับ แปด ซับแทงครับ แล้วก็โหลดหลังด้วยตัวสปริง ไว เอส ตัวนี้ครับสีแดง เดี๋ยวลองดูตอนคลิปตอนท้ายเดี๋ยวใส่เสร็จแล้ว ก็จะทำรีวิวให้ดูอีกทีนะครับตอนท้ายลองชมครับ เรียบร้อยครับ ส่งงานครับกับเจ้า MU-X สองพันยี่สิบเอ็ด ด้านหลังผมนี่ครับ ไปดูครับว่า fitment Auto Glam จัดให้คันนี้สเต็ปแบบไหนครับ แปดขว้างเก้า off ศูนย์นะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ย สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ กับชุดช่วงล่างหน้า Queen Series นะครับ ตัวนี้ Queen Series ปรับสูงต่ำสไลด์กระบอก ปรับ rebound เนี่ย สิบหก ระดับ คันนี้ผมปรับตัวกระบอกไปที่โหลดมา หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ตัวคิ้วล้อถึงตรงนี้เนี่ย เจ็ดสิบสอง เซนนะครับ ปรับ rebound ไปที่ แปด นะครับ ข้างหน้า นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านหลังครับ ก็จะเป็น mono sub tank ปรับแปดครับ สปริงโหลดของ วาย เอส ครับลงสองนิ้วนะครับตัวนี้ปรับ rebound ผมปรับไปที่สี่ครับส่วนความสูงจากคิ้วตรงนี้ถึงคิ้วล้อก็เจ็ดสิบห้าครับต่างกันห้าเซนให้ท้ายโด่งนิดนึงครับสำหรับคันนี้แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ชอบอยากให้หน้ามันเท่าหลังก็ได้ครับแต่สเต็ปคันนี้ Auto Glam จัดให้ลูกค้าแบบหน้าหมอบนิดนึงครับรอจะได้ขี่ดีด้วยครับตัวนี้ ก็เนี่ยให้ดู fitment รอบๆครับ ร้อนมากครับวันนี้เหมือนฝนจะตก นี่ครับปิมปิมครับ นี่ครับปิมปิม จ่าไม่จับละครับอันนี้ก็อยู่ที่จ่าเหมือนกันนะ นี่ครับ ด้านหลังปรับง่ายครับตัวนี้บิดตรงนี้ได้เลยครับ แปด แปดระดับ สำหรับตัวด้านหลังนะครับส่วนด้านหน้าก็ นี่ครับ ปรับ rebound ตรงนี้ได้เลยครับ สิบหกระดับข้างหน้าปรับไปแปดนะครับ fitment ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปลองกันดีกว่าสุดท้ายเดี๋ยวพาไปลองแล้วก็ส่งงานเลยนะครับไป ตอนนี้ผมกำลังลองอยู่พา ทุกคนมาลองดูครับว่า feeling เจ้า Queen Series เนี่ยกับล้อสิบแปดสเปคนี้ออฟศูนย์เนี่ยจะอยู่ไหมก็ถ้าโดยรวมนะครับตั้งแต่ผมขับออกมาเนี่ย คือคือผมว่าใช้รถเอ่อ พี พี วี อยู่แล้ว เอส ยู วี พวกนี้ตระกูลเหล่านี้จะคือ มีอาการดีดด้านท้ายอาการโคลงเวลาเจอลมแรงๆเข้าโค้งไม่เกาะถนนนะครับด้านหลังเนี่ยเจอบ่อยมาก ส่วนตัว sub tank ปรับแปดตัวเนี้ย ความรู้สึกผมคืออยู่อยู่แล้วจบแน่นอนครับส่วนความนุ่มนวลเนี่ยเดี๋ยวผมลองเนี่ยลองดูกล้องดูลองคอสะพานตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมลองโดดดู ว่ามันดูดไหม เนี่ยแล้วเข้าเปลี่ยนเลนด้วย โอเคเลยนะคือแบบทีเดียวอยู่อะนะ คือ จะบอกว่ามันจบอยู่แล้วครับถ้าคือถ้าเทียบกับโช้คเดิมเนี่ย มันดีกว่าเดิมเนี่ยโหแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับดีกว่าเดิมเยอะก่อถนนขึ้นดูดถนนขับขี่มั่นใจพวงมาลัยตึงขึ้นปกติรถ พี พี วี เอส ยู วี อย่างเงี้ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างสูงในกินลมครับเวลาเจออาการโคลงจะอาการลมเนี่ยพวกนี้มันก็จะทำให้รถเหวี่ยงได้ง่ายครับเนี่ยเดี๋ยวดูโค้งนี้โค้งครับเดี๋ยวผมลองเข้าดูครับ เข้าสักประมาณแปดสิบแล้วกันนะ ว่ามีอาการท้ายออกท้ายดิ้นหรือเปล่านะ โอ้ยสบายครับมั่นใจครับ นี่ในโค้งนะแปดสิบครับ มีเส้นอีกด้วย อยู่ครับ แล้วก็รอยต่อคอนกรีตอะไรต่างๆเนี่ย ปกติถ้าเป็นโช้คเดิมเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบตึ๊ดๆๆๆแบบดิ้นนะครับแต่อันนี้ก็คือจะจบเลยโอเคก็สรุปนะครับเจ้าตัว MU-X ตัวนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด กับโช้คหน้า Queen Series ปรับ สิบหก ระดับหลัง sub tank ปรับ แปด ข้างหน้าปรับไป แปด ระดับข้างหลังปรับไป สาม ตอนนี้ผมลดเหลือ สาม แล้วตอนแรกมัน สี่ ผมรู้สึกมันตึงไปลูกค้าคันนี้ต้องการความนุ่มนวลนะครับผมก็เลย จัดไป ลดหลังไปเหลือสามก็เพิ่มความนุ่มนวลขึ้นมาอีกครับอย่างรอยต่อคอสะพานนี่ก็คือโอเคครับจบทุกปัญหาครับ ก็จะมีอยู่แค่อย่างเดียวถ้าเกิดลูกค้าไม่โอเคก็คืออาจจะนุ่มไม่พอใจก็สามารถปรับหนืดลงมาได้อีกนะครับส่วนความสูงต่ำหน้าหลังก็ข้างหน้าเนี่ยสามารถปรับให้ขึ้นเท่าหลังได้อย่างที่ผมบอก จะให้หน้าต่ำกว่าหรือสูงเสมอกันเลยเนี่ยก็ย่อมได้ครับสำหรับตัว Queen Series ตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยครับกับร้าน Auto Glam อยุธยาร้านแต่งรถครับอยากแต่งรถ อยาก ได้รถเท่ๆหล่อๆเอารถเข้ามาครับเตรียมเงินมาเดี๋ยวผมจัดให้ครับประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านแล้วก็ช่อง YouTube เราด้วยนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับ